อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัย นครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง พระขุนแผนหนุมานแสนล้าน รุ่นแรก รุ่น1 ประวัติศาสตร์ โดยทัพฟ้า กองบิน 1 ฮ.2031 นครราชสีมา จากบนฟ้า ฮ.2031 คุ้มกัน เปิดเส้นทางและส่งนักรบตรงสู่แนวปะทะ ทุกการหมุนของใบพัดคือวินาทีแห่งชีวิต วัตถุประสงค์รายได้ทั้งหมดเพื่อภารกิจสำคัญ 1. สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดหนองปรือ หลวงพ่อธรรมดลกิติปัญโย 2. เสริมขวัญกำลังใจแก่ทหารกล้า 3. สมทบทุนจัดซื้อลวดหนามหีบเพลง เพื่อเสริมความมั่นคงแนวชายแดน ปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจนักรบ 4. สนับสนุนแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามคำร้องขอฉุกเฉิน พุทธคุณของพระขุนแผนนั้นเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภและแคล้วคลาด นอกจากนี้ยังเชื่อว่าช่วยส่งเสริมด้านการค้าขายและเจริญรุ่งเรือง ด้านเมตตามหานิยม ช่วยให้เป็นที่รักของคนทั่วไป มีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชอบ ด้านมหาเสน่ห์ ช่วยเสริมเสน่ห์ทางเพศ ดึงดูดเพศตรงข้ามและทำให้เป็นที่หมายปอง ด้านโชคลาภ ช่วยให้มีโชคลาภค้าขายร่ำรวย และประสบความสำเร็จในด้านการงาน ด้านแคล้วคลาด ช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ อุบัติเหตุและศัตรู พุทธคุณของหนุมานเน้นไปที่ความแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมและอำนาจวาสนา หนุมานยังเป็นที่เชื่อกันว่าช่วยเสริมบารมี เสริมความก้าวหน้าในการงาน และปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายต่างๆ ด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี หนุมานมีชื่อเสียงด้านความคงกระพันและสามารถแคล้วคลาดจากอันตรายได้ ด้านเมตตามหานิยม ผู้บูชาหนุมานเชื่อว่าจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่และเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ด้านอำนาจวาสนา หนุมานเป็นตัวแทนของความกล้าหาญและชัยชนะ จึงช่วยเสริมอำนาจและบารมีของผู้บูชา ด้านความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หนุมานมีความขยันและอดทนในการทำงาน ทำให้ผู้บูชาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ด้านป้องกันสิ่งชั่วร้าย หนุมานช่วยขับไล่สิ่งไม่ดี ภูตผีปีศาจและคุณไสย พิธีพุทธาภิเษก พุทธาภิเษก3วาระใหญ่ 1. วัดบุรพาราม หลวงปู่เวิน คุเนสโร 2. วัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน โคสปัญโย 3. ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จะปลุกเสกวาระสุดท้ายวาระที่ 3 วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ณ ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมบุญเช่าบูชา บูชา1ลุ้นลุ้นละ250 บาทถ้าเอา3ลุ้นคิด700 บาท ถ้าเอา5ลุ้นคิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มสถานะของตอนนี้รอปลุกเสกวันที่15 สิงหาคม 2568 นี้ หลังปลุกเสกประมาณสัก 2-3 วัน รอพระมาถึงก็จะจัดส่งได้นะครับ คาดว่าจะจัดส่งให้ได้ประมาณไม่เกินรอบวันที่18 เดือน 8 68 นี้นะครับคลิปนี้เราจะเปิดจองกันไว้ก่อนพระมาถึงผมจะจัดส่งให้ทันทีเลย ใบรายการใน1ลังเราก็จะมีลุ้นทั้งหมด10เนื้อ มีลุ้นเนื้อว่านสบู่เลือดคลุกจีวร ลุ้นเนื้อดำใบลานคลุกจีวร ลุ้นเนื้อว่านสาวหลง108คลุกจีวร ลุ้นเนื้อชานหมาก คลุกจีวร ลุ้นเนื้อเหล็กน้ำพีคลุกจีวรลุ้นเนื้อว่านเขียวมรกตคลุกจีวร ลุ้นเนื้อผงธูป108วัดคลุกจีวร ลุ้นเนื้อพุทธคุณรวมมวลสารว่านคลุกจีวร ลุ้นเนื้อว่านผงขมิ้นคลุกจีวร ลุ้นเนื้อว่านจินดามณีคลุกจีวร รูปตัวอย่างด้านหน้าก็จะเป็นรูปทรงพระขุนแผน ด้านหลังจะเป็นรูปหนุมานถืออาวุธทั้ง4มืออยู่ตรงกลางและก็ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ ด้านล่างมีชื่อหลวงพ่อธรรมดลกิติปัญโย
จากเวทมนตรา ประกาศคาถาคม จิตคุณแผนเหนือมนุษย์ประสานพลังมาร คุณต้องแผ่นดิน ศึกไหนไม่เคยถอย ดังสายฟ้าฟาดฟอนรังสองพึงเดือดไฟ คุณแผนหนุมานแสนล้าน พลังเหนือฟ้าใจกล้าเหนือใครย่างก้าวไร้วันศัตรูสั่นสะเทือนดวงใจศึกแท้ไม่แพ้แม้ตายคุณแผนหนุมาน แสนล้าน กระบี่คู่กายลอยวนฝ่าฝนฟ้าร้องต้องไกล พ้นฟ้าข้ามขุนเขาพุ่งเข้าใส่ภัยศึก แผ่นดินนี้ยังมี วีรบุรุษกล้า เพื่อบ้านเมืองและศักดิ์ศรีไม่มีวันเสื่อมคลายคุณแผนหนุมานแสนล้าน พลังเหนือฟ้าใจกล้าเหนือใครย่างก้าวไร้วันศัตรูสั่นสะเทือนดวงใจศึกแท้ไม่แพ้แม้ตายคุณแผนหนุมาน แสนล้าน ศึกนี้เพื่อชาติ พลังเหนือท้าทาย ขุนแผนหนุมาน แสนล้าน ศึกนี้เพื่อชาติ ใครอยากท้าทาย ขุนแผนหนุมาน แสนล้าน
ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ